สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายแม่ว่าสิพาไปเอ่อเก็บผักอืม น้องเบิ่งน้ำกัน ป๊าดเพิ่นออกแล้วแตะวันบ่ทันได้ใหญ่เนาะ นี่พี่น้องอัน watercress ที่นี่พี่น้องผัก watercress wintercress ต่างหากนะพี่น้องอันนี้เพิ่นสิออกดอกขาวๆอันนี้เพิ่นสิออกดอกขาวๆเขาเคยพามาเก็บอยู่นี่พี่น้อง นี่ เขาเคยพามาเก็บแต่ปีกไก่เนาะ แต่ขอมาซอมเมืองว่าปานนี่เพิ่นออกไปเส้นหมุนเขามานี่พี่น้องจ้ะ อืม ได้หมุนเขามาเบิ่งเออออกแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่สูงเท่าเนาะ เพิ่นหนาวอยู่หั่นนะเลยเป็นจั่งซี้จ้ะ ถ้าเราสิเก็บมันก็เก็บกิน มันจังเก็บบ่ได้ดอกเนาะพี่น้อง อืม กินแซ่บนี่พี่น้องผักอันนี้นะ อืม เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เพิ่นเพิ่นหาแต่สิเป็นเบี้ยอยู่นี่พี่น้อง เพิ่นหาแต่สิเป็นเบี้ยอยู่เนาะถ้าเพิ่นอันใหญ่นะเพิ่นสิออกอัน เพิ่นสิออกอันดอกขาวๆมาหักเอาเปาะๆโลดพี่น้องมันต้นต้นน้อยๆเด้ ผักอันนี้นะ เอาไปคั่นส้มแซ่บพี่น้องอันนี้เพิ่นเป็นเบี้ยอยู่จ้ะนี่นี่ แต่เขาก็เก็บไปกินได้พี่น้องบ่เป็นหยังนี่ ดอกเพิ่นสิออกสีขาวลำน้อยๆดอกก็เคยพามาเก็บอยู่พี่น้องทุกปีนั่นแหละจ้ะนี่ อันนี้คือ watercress ถ้า wintercress มันสิเป็นกอใหญ่ๆเป็นลำคือจังผักกาดกระจ้อนบ้านเฮานั่นดอกเหลืองๆอันนี้ดอกขาว ลงท้ายคือกัน cress คือกันจ้ะ อืมอันนี้ เดี๋ยวเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังก่อนเด้อจ้ะ อันนี้คือผักอัน watercress wintercress นั่นตั้งหากพี่น้องอันนี้มันเป็นเบี้ยอยู่นี่ เดี๋ยวเขาสิเก็บเอาพี่น้องจ้ะ เก็บไปไปถ้ากินกับ ป่น นี่ ไปกินกับป่น เพิ่นสิออกหินหินหินบ่ภาษาบ้านเฮาเอิ้นเนาะ หินหินเนาะพี่น้องออกหินหิน คือจังผักอันกาดหินบ้านเฮานี่พี่น้อง คือจังผักกาดหินบ้านเฮานี่ ผักตัวนี้นะ ให้เพิ่นออกดอกแล้วสิมาเก็บเพิ่นยังบ่ได้ออกดอกนี่มันยังนี่เพิ่นหัวแต่ออกเนาะนี่มันเป็นเบี้ยอยู่นี่ นี่ มันเป็นเบี้ยอยู่พี่น้องนี่ แม่นเบิดนี่พี่น้องมีแต่ปลาผัก แต่ปลาผักอัน watercress ล่ะพี่น้องนี่นะ ตั้งใจมาเบิ่งว่าเพิ่นสิออกไปซั่น ป้าน <coughs> ดินยังแกนอยู่เนาะพี่น้องเนาะส่วนสิได้แต่ละต้นนี่ดินแข็งแข็งนี่ อืม เป็นเบี้ยอยู่นี่ ไปแช่น้ำเอา มันออกหินๆมันแซ่บพี่น้อง ขั้นสมแห้งแซ่บคักนี่นะ มาจิ้มเอา ก็ซิลิไปพร้อมรดนี่จิ้มแล้วก็ซิลิไปพร้อม นี่ โอ้ยขนาดบ่ทันได้กินนี่ในหินออกดังแล้วนี่ <laughs> หินออกดังแล้วพี่น้อง นี่ ขันเก็บอุยุอาญะไปโอ้ยไปล่างเพื่อสิล่างแล้วพี่น้องจ๋า พูดน่ะหลายคน พูดน่ะ ถ้าเก็บนี่ กินกับป่นกับลาบไปสำหรับพี่น้องผักทุกมื้อนี่นะ เป็นผักกินสดจ้ะ ในหนังสือบอกผักกินสดแต่ว่าเขาเอาไปลองหมดทุกอย่างนี่พี่น้องผักหยังก็สร้างก็สิเอาไปแกงไปลวกกิน <laughs> ก็อยากรู้เนาะว่ามันสิรสชาติจังใดนะพี่น้อง ว่าแต่เวลาเพิ่นสุกเนาะ ก็สิเก็บไปกินเบิด อืม จะเก็บเอาหลายเติบอยู่ดอกมื้อนี้ โอ้แต่ว่าดินแข็งหลาย มันต้องจิ้มบ่ตัดเอาบ่ได้พี่น้อง บ่ได้สิเป็นเบี้ยเนาะ มาจอบเบิ่งมาซั่นว่ามันสิทันได้ออกไป อืม ดินแข็งแข็งโอ้ย ข้อยอยากมีเสียมเด้เนาะ อืม อืม ข้อยอยากมีเสียมเด้ แสะแสะเอาเลยพี่น้อง บ่เข้าไปเหยียบเพิ่น อากาศดีหันเย็นๆพี่น้องน้องมองก็เป็นจนน้ำเป็นน้ำแข็งหมดแล้วน้องมองนะ ถ้าผักบางผักก็ออกแล้วเนาะผักบางชนิดพี่น้องจ้ะ ผัก watercress นี่ หายากอีหลีพี่น้องแถวนี้ watercress แถวบ้านข่อยมันสิมีอยู่หม่อง มีอยู่สองหม่อง โซนข่อยอยู่นี่ อืม อืม น้ำแข็ง จะจิ้มนักเนี่ยจักหน้อยพี่น้อง ไปแช่น้ำกับฟื้นขึ้นนี่ เย็นมือเด้ อืม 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 เดี๋ยวเพิ่นออกดอกสิพามาเก็บพี่น้องฮักเปาะเปาะเปาะต้นลำลำน้อยๆดอกดอกเลย หักหักเอาเลย ไปคั่นส้มโอ้แซ่บคัก <laughs> คั่นส้มกับป่น ส่ำนี้บ่พอสิได้คั่นดอกมันเก็บยากอยู่เอาไปกินพอได้หายอยาก มันสิมักอยู่นำห้อง <coughs> ห้องน้ำพี่น้องผักวอเตอร์เคสนี่ มีน้ำแช่ นั่นน่ะเขียวๆน่ะแม่นเบิดเด้พี่น้องเนี่ยแม่นเบิด แต่ป่าผักนี่ แต่ภาพป่าผักวอเตอร์เคสเลยพี่น้อง อืม สิพาเก็บเอานี่เนาะพุ่นน่ะงามงาม สิเก็บง่ายกว่าดินบ่แห้งปานใดนี่มันอยู่ น้ำนี่ อยู่ใกล้ฝั่งน้ำนี่ เก็บง่ายกว่ากันเออ ใครอยู่พี่น้องเก็บง่ายกว่ากันนี่ นี่ เก็บใส่ถุงรถเนาะบัดนี้ ไปนั่งเรียกเอาอยู่เฮียนเอา จะได้ไวมันเย็นมือ นี่ พุ่นน่ะ แม่นเบิดนี่ โอ้ยหัวตะขืนเนาะนี่แม่ข่อยพุ่นน่ะ ผักก็เริ่มออกแล้วแต่พี่น้องคันบ่ออกทุกผักเนาะออกออกเป็นบางผักพี่น้องจ้า ออกเป็นบางผัก ยังบ่ทุกผักอยู่พุ่น อืม อืม ไปจังซี่ เย็นมือเด้พี่น้อง ตัดเอาตัดเอาเลยนี่เพิ่นหมุนปะอันหมุนนั่น ไม้ขึ้นพุ่นนะ เห็นบ่พี่น้องตั้งกล้องเก็บ เดี๋ยวเขาสิจับกล้องเก็บมันจะได้เห็นผักชัดๆเนาะ ขาวๆนี่แต่น้ำหมอกนี่นี่ เป็นลูกมีดข่อยเอ้า โอ้ยบ่ได้เลยดิ พุ่นน่ะ เพิ่นแข็ง หาบ่มีน้ำนี่ ใกล้ๆน้ำ น้ำหมอกขาวๆพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ น้ำหมอก จะปลาผักที่นี่พี่น้องอยู่นี่ ผลมาหมุนนี่ ก็บ่จักคำสิเก็บแล้วนี่ มันแข็งโพดแข็งโพพุ่น อืม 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 พุ่นน่ะ ดึงเอาสิ อืม คือจังผักอัน ดึงเอาผักแว่นบ้านเฮาเนาะพี่น้องจ้ะ อืม อืมเอาไปล้างเอา ไปเรียกเอาอยู่บ้านเอา เย็นมือ <laughs> อืม เย็นมือเย็นมือ อืม ได้กำหนึ่งละบงนี่ นะ น้ำแข็งยังเกาะอยู่พี่น้อง อืม หลายๆเติบพี่น้องให้เพิ่นใหญ่ๆก่อนสิพามาเอาไม้ดอกพี่น้องจ้าพุ่นแม่นเบิดนั่นพุ่นนะ แม่นเบิดมีแต่ผักอันเดียว อืม อืมสิก่องามแท้นี่ จะสิเอาได้บ่นี่ แข็งเนาะขี้ดินเอ้ยดินแข็ง โอ้ย บ่คือดอกพี่น้องจ้านี่ ถุงมือก็ขาดแล้วนี่ อืม ก็ได้ไปกินกับ ป่น ไม่หลายเติบพี่น้อง เพิ่นจิ้มยากขี้ดินเพิ่นแข็งอยู่จ้ะ ให้เพิ่นใหญ่ อืม คนนี้จักหน้อยก่อนนี่นะ อืม อืม ยามมันเป็นดอกมาหักเอาไปคั่นส้มพี่น้อง เด้อพี่น้องเก็บน้ำกัน ว่าสิพ่อว่าสั่นไม่เห็นอันงามๆนี่ โอ้ย พี่พ่อข่อย แข็ง แข็งคักแท้ เพื่อน เดี๋ยวไปแช่น้ำมันกันเปื่อยออกดอกเนาะขี้ดิน มันแข็ง ทั้งจมทั้งเก็บทั้งอยาก แข็งก็ต้องเก็บ อยาก อืม ดิ แม่นไปเบิดเอาโลด ได้หลายเติบแล้วล่ะไปหาเบิ่งผักแนวใหม่จักหน่อยก็ พอละ อืม เอาผักหนอกกันพี่น้องงามๆ อืมได้บ่นี่แข็งเก่งเล็งดิ ผักหนอกใบบัวบกฝรั่งนั่นแหละ เว้าอีกก่อนพี่น้องผู้ยังบ่เคยกินหลายหัน ผู้บ่ทันได้เคยกินนั่นก็อย่าว่ากินหลายเด้อพี่น้องเพิ่นว่ามันแพ้ว่าซั่นในตำราบอกเนาะ แพ้เป็นบางคนดอกเนาะคือจังยายแม่บ่แพ้เด้ กินหลายปานใดก็บ่แพ้ อืม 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 กินหลายปานใดก็บ่แพ้ผักหนอก แต่เราก็บ่ได้กินเกิน <laughs> นั่นดอก เป็นผักผักซุอย่างเนาะ อ้าวมันตะกี้บ่ได้เนาะมันอยู่ลึกตัวนี้ อยู่ลึกๆพุ่น โอ้ยขี้ดินเป็นก้อนอยู่พี่น้องเอาบ่ได้อืม เนี่ยเนี่ย จำจิ้มเล่นไปซื่อๆบัดนี้ พุ่นบ่ได้หรอกพี่น้องหาหมู่ใหม่ นี่เป็นไงเป็นเอาวะนี่โอ้ มันดินแข็ง มาเคลียร์เล่นอยู่นี่ นี่ <laughs> แล้วพ่อบ่ได้ดอกบาดนี้มื้อนี้บ่ได้กินดอกได้เท่านั้นละมั้งผักหนอก หลายโพด คืองามแต่จุ่มนี่ บอกกัน คือสิบ่แข็งดอกเนาะ ผักหนอกเอาบ่ได้เลย ได้ต้นเดียว ไปแช่น้ำแล้วมันก็ขึ้นดอกนี่ แช่น้ำขี้ดินก็ละลาย หลายคัก อืมขี้ดินแข็ง ต้องให้ฝนตกใส่สักก่อน <laughs> จึงมาเก็บ หลายนะเอาบ่ได้ผักหนอกพี่น้องแข็งแข็งคักอีหลีพุ่นนะ บ่ได้เลย เป็นลมๆอยู่ขี้ตมนี่ ส่งคือสิเก็บได้บ่นี่ อืม อืม แม่นเบิดพี่น้อง หลายโพด อืม เอา แจติดแล้วบัดนี้ พอแล้วพอแล้ว ลองดูก่อนนะดูบัดนี้สิเอาได้มันนี่ โอ้ย เอายากคือเก่าพี่น้องมันแข็ง นี่มีแต่ผักนอก เพิ่นขึ้นแล้วได้ผักนอกก็เด้ หลายคัก มาถ่ายเบิ่งพี่น้อง ผักนอกกำลังขึ้นหลายพุ่นน่ะ อืม อืม และอันที่เอาใบแก่ๆเพิ่นออกเนาะโอ้ให้เพิ่น ออกดอกกันสักก่อนสิพาไปเก็บใหม่ดอกพี่น้องผักนอกก็ได้มานี่ นี่เอาใบแก่เพิ่นออกเนาะ ก็สิค่อยตัดรากตัดหยังเพิ่นออก ออกนอกสักก่อนพี่น้องนี่มีแต่ขี้ดิน ขี้ดินหลายหลาย สิแช่น้ำเกลือไว้คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง สูตรเก่าหั่นล่ะ ว่าผักป่าผักบ้านซื้อมาเราก็ต้องมาแช่น้ำเกลือพี่น้อง ผักบ้านน่ะยิ่งแช่ดีผักบ้านนะ เขาเจ้าฉีดดอกฉีดยาเนาะอันนี้มันผักป่าก็ต้องแช่คือเก่าเนาะจ้ะ ตัดรากเพิ่นออก นี่ขอได้มากพี่น้อง นี่ วอเตอร์เคสนี่ ได้มา นี่ก็สิตัดรากเพิ่นออกจังซี่นะพี่น้อง ตัดพวกรากเพิ่นออกนี่เนาะ นี่ รากแก่ๆสินะ รากเอาต้นรากเพิ่นเอาตัวยอดเพิ่น บ่ผิดบ่ถูกแล้วยายเมกันเลยพี่น้องนี่ ได้หลายเติบจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งยายเมเก็บผักมันก็น่าเริ่มสิเริ่มผักสิออกแล้วเนาะพี่น้อง น้ำบ่ได้ออกคนทุกผักเนาะ ผักได้ออกเราก็ไปเก็บมากินจ้ะพี่น้องอืม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า นี่ ผัก วอเตอร์เคส